ร้านค้าหน้าชุมชนศรีสะอโศกวันนี้คึกคักเป็นพิเศษ เพราะได้ลูกค้ากลุ่มใหญ่ที่มาอบรมการทำกสิกรรมไร้สารพิษที่ศูนย์เรียนรู้ ฝรั่งผลโต มะละกอ กล้วยที่สุกกำลังกิน และผักกาดหอมสดสดต้นอวบ จึงเป็นผลผลิตชั้นดี ปลอดภัยไร้สารพิษทุกขั้นตอนการผลิต ที่ชาวบ้านผู้ปลูกนำมาขายเอง
ไร้สาร100%
พืชผักเหล่านี้เป็นผลผลิตของกลุ่มกสิกรรมไร้สารพิษบ้านภูเงิน ที่เริ่มต้นจากชาวบ้านกลุ่มเล็กๆ สมัครใจไปเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร ที่ศูนย์การเรียนรู้ศรีสะอโศก แล้วนำมาขยายสู่เพื่อนบ้าน
ผมคิดว่าผมมีความรู้จากตรงนั้นเยอะ จุลินทรีย์เราทำเอง ปุ๋ยได้ทำเอง แต่ก่อนเราไม่รู้ว่าแหล่งปุ๋ยตรงไหน
แต่ก่อนกับอยู่ไผอยู่มันปลูกไผปลูกมันกันมาร่วมกันนี่ก็มีกันดีขึ้นนะสินะคะ
ลดต้นทุนทุกอย่างนะครับ สุขภาพก็แข็งแรง กินข้าวแซ่บนอนหลับครับ
นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องใช้ความวิริยะสะสม ไม่เพียงอบรม 5 วัน 4 คืนแล้วกลับมาทำได้ แต่ต้องอาศัยการเสริมหนุนทั้งความรู้และกำลังใจ จากเครือข่ายที่ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อเนื่อง หลายคนในกลุ่มจึงหันมาทำเกษตรปลอดสาร 100%
ก็คิดว่าทิศทางนี้เป็นทิศทางที่ถูก
คือเราทำเป็นกลุ่มมันสบายตรงนี้ เรามีแม่ขายเราสบายใจ คล้ายๆว่ามีพี่เลี้ยงไง มีอะไรเราไปปรึกษา ก็ให้แนวทางมา
กับพระพุทธเจ้าก็ท่านให้ช่วยตัวเองนะครับ แล้วก็พระราชดำริของท่านในหลวงนะครับ ก็เศรษฐกิจพอเพียง
คิดว่าเข้าทางเราแล้วล่ะ เราเลยปฏิบัติ
เป็นการปฏิบัติธรรม คือทำตามอย่างที่ควรจะเป็นตามธรรมชาติ ปลูกสร้างอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตให้เติบโต ให้งอกงามสมบูรณ์พร้อมทั้งกายและจิตวิญญาณ เกื้อกูลชีวิตตนเองไปจนถึงลูกหลาน เป็นการงานที่งดงาม ยังประโยชน์ และเป็นสุข
จิตใจของคนเฮ็ดนี่ก็ดีจิตใจคือว่าเฮาได้เฮ็ดให้คนผู้เขากินก็ดี ดีไปหยังครับ ดีเพราะว่าเฮานี่ได้เฮ็ดแบบบริสุทธิ์ให้เขากินเฮ็ดแบบในอันนั้นให้เขากินนะครับเฮาก็มีความสุขดีนะครับ
ทุกวันนี้สมาชิกกลุ่มกสิกรรมไร้สารพิษบ้านภูเงิน สามารถพึ่งตนเองและอยู่ได้อย่างพอเพียง พร้อมๆกับเก็บเกี่ยวความสุขในใจที่งอกงามขึ้นทุกวัน